สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนตี2กว่าๆนะครับเนาะ ตี2กว่าๆครับ กะ วันนี้นะครับเนาะ มาลง กรีดยางเป็นคืนแรกเนาะครับพี่น้อง หลังจากหยุดมานาน กะมาเบิ่ง หมูนำนะครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับเนาะ กะสายลอยเขาก็มาอีกแล้วนะครับเนาะ มาเบิ่งว่าจะได้ จักโตนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าจะได้จักโตนะครับ มานับกัน อ้าว หนึ่งนะครับ ด้านหลังหนึ่งโตนะครับ ก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 นะครับ หนึ่งโหล นะครับพี่น้องเนาะ คือจะ อันนี้แหละเนาะ มันจะหมดแล้วล่ะ ไปเขาไปกินนมนะครับเนาะ ช่วงเช้าเราก็จั่งจะมา ตัดเขี้ยวนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ยาไปพลางๆ ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปกรีดยางต่อนะครับ ช่วงหัวค่ำก็มีอากาศเนี่ยเนาะพี่น้อง ผมก็ไป กลับบ้านนะครับ ปล่อยเขา นี่ละ ได้ 12 ตัวนะครับ ตัวนี้ 10 ตัวเหลือเก้านะครับ บ่แข็งแรงตัวหนึ่งนะครับ มื้อเช้าเดี๋ยวจะทำการฉีดธาตุเหล็กเนาะครับเนาะ ได้ ตัวนี้สายขุนเนาะครับพี่น้อง 12 ตัว ก็ยังไคแน่เนาะครับ แลนเลด แลนเลดทั้งคู่นะครับเนาะ แลนเลดทั้งคู่ ก็ยังดี จักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่ได้อยู่ เฝ้า แม่เขาก็ยัง เอาใจใส่ดีอยู่ครับ ตัวนั้น บ่กินนมนำหมู่ เป็นอะไร สู้ ไปครับพี่น้อง คนเลี้ยงหมูอย่าฟ้าว ถอดใจเด้อครับเด้อ ราคามีขึ้นมีลงนะครับ ผมเห็น เกษตรกรหลายท่านนะครับเนาะ ช่วงนี้หมูก็คลอดลูกกัน ค่อนข้างจะดกนะครับ มื้อคืนนี้ก็มีของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ฝั่งทางบ้านห้วยทรายนะครับเนาะ ได้ 15 ตัวนะครับ 14 เต้าได้ 15 ตัว อย่าเพิ่งถอดใจนะครับเนาะ ใจเย็นๆ ครับ ราคามีขึ้นมีลง นี่ขนาดของผมบ่ทันมีคอกใส่ ผมยังเลี้ยงเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ